ผมอยู่ไกล
สวัสดีครับ กล้องไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับผมโต้ผมปองผม
คุณเนี่ยคุณเนี่ยอยู่ช่องผม
อ๋ออ๋ออ๋อเราเราเราไม่เราไม่ได้อยู่ช่องเรา
โอ้คุณโตผม วันนี้มีหน้าใหม่มาด้วยนะ
สวัสดีครับน้องใหม่นะ
นี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
อุ้ย
ครับ
นี่เราเห็นเขาบ่อยๆในรายการหาแต่เรื่องนี่นะ
เออนี่อยู่เป็นเนี่ยไม่ได้เรียกอยู่เป็นวันนี้เราจะมาทายเพลงจาก MV ซึ่ง
ถ้าเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีดูสื่ออะไรพวกนี้เลยอ่ะจะเสียเปรียบไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อ้าวก็ซวยไป
ผมผมฟังแต่เพลงผมไม่ค่อยดู MV
คุณฟังแต่เพลงพี่คุณเป็นคนไม่รอบคอบ ผมนี่ ดูทุกอย่างรับทุกอย่างความรู้รอบตัวเยอะ
อืม
โอ้โหได้เลย
พร พรหับ
ไม่ใช่
พัก
เกมนี้นะคะเป็นเกมที่เราจะต้องเดาชื่อเพลงจาก MV โดยทีมงานเราจะมีภาพ MV เนี่ยมาเปิดให้ทีมทั้งสองทีมเนี่ยได้ดูกัน แล้วก็ดูว่ามันเป็นเพลงอะไร
น่
อืม
แต่ถ้าเล่นเฉยๆมันก็ง่ายเกินไปนะ วันนี้นะคะทีมงานของเราก็เลยจัด
นั่นไง
Secret Item มาเลยค่ะ
ฮะ
ไม่มีร่วมมือ
นี่เลย
โหแค่เห็นก็รู้สึกว่าแสบเส้นเสียงแล้ว
น้ำ น้ำลายแตก
ถ้าตอบถูกอีกทีมหนึ่งต้องกินมะนาว
อืม
อ่า
อืมแค่มองก็
แต่ถ้าตอบผิด เราต้องกินเอง
อื
อื
ม
ม
แล้วถ้าสมมติไม่มีใครตอบถูกอ่ะ
กินหมดทั้งสี่คน
เจ็ด
ทำความสะอาดมือกันก่อน
อืม
โอ้โหพร้อมพร้อม
บีบยันเปลือกได้เลยนะคะ
พร้อม
นี่เราใช้ทิชชู่เปียกของยี่ห้อนี้นี้ครับผม
เออ
hard sell คนนี้
เราหันหลังหันหลังไปก่อน
หันหลังหันหลัง
หันหน้ามาได้
โอ้โห โอ้โห
รู้เลย
อ้าปากรอเลยได้ไหม
ใช่เหรอ
ชัวร์มากครับ
เพลงอะไร
ตอบไปนะลมเป่าไฟของพี่แดกครับผม
ลม
ถูกต้องค่ะ
แต่กลายเป็นความทรงจำที่ฉันจำแล้วเจ็บ
อ่ะอาปากครับผม
โอ้
อ่ะพี่มองก่อนพี่มองก่อนพี่มอง
โอ้โห
สุขภาพของเส้นเสียงครับ
โอ้ย
อืม จัดไป
นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้โต้อดทนไว้น้อง อดทนไว้น้อง อดทนไว้น้อง
โอ้โห
โอ้นะ
ชุ่มคอ
เริ่ม
โอ้ ฮะ อะไรวะ
เชี่ยดูโน้ตด้วย
ไอ้เจี้ยวเพลงอะไรวะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ชัวร์ไหมไอ้โต้ชัวร์ไหม
เอ็มดังหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง
คิดเอาแต่ไม่แต่ไม่กล้ากลัวอยู่แบบเหมือนกันแบบอืมนิดนึง
จำ
จะกดอยู่แล้ว
จำจำแสงใน MV ได้แค่นั้นเลยเออ
โอ้ย
โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่
เริ่มต้นซอฟต์ๆเบาๆไปก่อน
อื้อหือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
โอ้พี่คั้นน้ำน้ำมะนาวเก่งเหมือนกันนะ
อื้อหือ มัน
จะแปลงร่างแล้ว
โอ้โหดูท่า
เรียบร้อย
อืม
ชุ่มคอ
เริ่มค่ะ
ใครวะ
ใครได้
มะนาวบังแล้วมึงอยากให้กดก่อนนะ
ไปเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
อ่าเป่ายิงฉุบเหรอ
แต่นี้ผมรู้แต่นี้ผมรู้เป่าเป่าหน่อยเป่าหน่อย
เป่ายิงชุบยิงชุบยิงชุบ
ตอบก่อนค่ะ
คิดแต่ไม่ถึงทีลี่เบิร์ด
เย้ เย้
ถูกต้องค่ะ
คิดถึงคิดคิดถึงเธอคิด
มาครับหนึ่งสองสาม อือหือ
นี่วิธีการบีบมะนาวของพ่อค้าส้มตำเป็นไงล่ะทุกหยดทุกหยด
โอ้ยเหี้ยเปรี้ยว โอ้โห โอ้โห
โอ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เปรี้ยวจริงอันนี้เปรี้ยวจริง
อืมซีกใหญ่ซะด้วย
อืมเต็มเหนียว อืมเอาให้สุดเอาให้สุด
เอื้อ
ลง
เอื้อ เอื้อ
ร้อย
เอื้อ
โอ้ย นะต่อดีกว่าต่อดีกว่าต่อดีกว่า
เริ่มค่ะ
ผมอยู่ใจ เสียดายที่ไปเลย
รู้เลย ฝนตกไหมทีแมนดาว ดูลักษณะคุณเหมือนคุณหิวน้ำนะครับคุณปิงปอง
พี่เงียบเลย
กูทำใจอยู่
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้
อืม
ขอยากยาก
ยังเปรี้ยวขนาดนี้เลยวะ โอ้ สุดตีน
โทษนะครับ
ครับผม
โอ้ยตามตามพี่ตาม โอ้ย เริ่มสาคอหรือยัง
เช็ดแว่นแป๊บ
นี่เรามามาเจ็บตัวอะไรกันเนี่ย ผมยืนตรงกลางไหมผมยืนตรงกลางดีกว่า
เพลงสุดท้ายใช่ไหม
เริ่ม
ถ้าเธอรักฉันจริงขอบีบแล้วครับผม
เฮ้ยโอ้โหอะไร
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไปค่ะ
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
โอเคครับ รู้จำได้แต่เร็วไปคิดไม่ทันอันนี้เร็วจริง
โอเค
เลยเรื่องนี้ใหญ่มากอ่ะ
ช้ำช้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้ำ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 อือ
รู้สึก รู้สึกว่าว่าที่กระเพาะบ้างไหมครับ ตอนนี้ผมรู้สึกอยู่
น้ำลายแตก
โอเคครับผม
พอแล้วใช่ปะ
พี่อย่าเอามือลงไปเรื่อยๆสิเขาย่อตัวให้ โอ้ยังไม่หมดเหรอ
โอ้ยขอโทษครับเข้าหน้านิดหน่อยนะครับ
เหมือนลูกอมสมัยเด็กที่แบบกินไปแล้วแบบ
อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้ ดอกนั้นเลย
โอเคสรุปนะคะ ฝั่งน้าหนวดได้ไปสามคะแนนแล้วก็POPมั่ยได้ไปสองคะแนนค่ะ
เฮ้ยสุดสุดยอดPOPมั่ยตั้งแต่เปิดเพจมาแข่งกับใครยังไม่เคยชนะเลยทุกคน
เสียดาย ไปเยือนใครแพ้ตลอดเลย
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ POPมั่ย
อืมครับผม
ครับผมและ
แล้วก็
น้าหนวดนะครับผม
น้าหนวด ครับผมนะยังไงวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ
ครับ
น่าจะสนุกสนานกันพอสมควรแล้ว ไม่งั้นคอแหกแน่นอนนะครับผมผมนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้องผมกองผมสมและผมคุณเอก